สวัสดีครับ พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/8
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชินชาติคุ้มไข่น้ำครับ อยู่ม.2/8ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกรียงศักดิ์พลาเลิศครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอมรินกิ่งแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงจิราพรสมบัติอุดมคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปาริชากะคันทองค่ะ
โครงงานบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องคุณธรรมกล่อมใจ
ที่มาและความสำคัญของโครงงานจากปัญหาการทะเลาะวิวาทของนักเรียนในโรงเรียนต่างๆทำให้สะท้อนให้เห็นปัญหาพฤติกรรมวัยรุ่นในประเทศไทย ปัจจุบันที่ส่วนใหญ่มักมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวชอบใช้ความรุนแรงที่มีการแก้ปัญหาขาดการใช้สติในการดำรงชีวิตไม่มีระเบียบวินัยในตนเอง ซึ่งพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นเหล่านี้อาจมีผลกระทบมาจากสภาพปัญหาครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ทำให้ได้รับการดูแลไม่ดีเท่าที่ควรได้รับ และได้รับสภาพสังคมในปัจจุบันที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการดำรงชีวิต มากกว่าเดิมทำให้ผู้คนส่วนใหญ่มีการสนใจเทคโนโลยีมากกว่าบุคคลรอบข้าง
ขั้นเตรียมข้อมูล 1. ประชุมนักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/8 2. กำหนดขอบเขตในการทำโครงงาน 3. กำหนดกิจกรรมที่ทำร่วมกัน 4. ทำการสืบค้นข้อมูล 5. แบ่งปันหน้าที่ให้แต่ละคนรับผิดชอบ ขั้นดำเนินการ 1. ขออนุมัติทำโครงงาน 2. ดำเนินงานตามโครงงานที่ได้รับมอบหมาย ขั้นเตรียมวัสดุอุปกรณ์ 1. กระดาษสี 2. กรรไกร 3. ไม้บรรทัด 4. กาว 5. กระดาษกาว2หน้า 6. รูปประจำตัว และ 7. คติประจำใจ ขั้นนำเสนอโครงงาน 1. รวบรวมข้อมูล 2. จัดทำเอกสาร 3. เตรียมนำเสนอ และ 4. ปรับปรุงผลงาน ขั้นประเมินผล 1. ระหว่างปฏิบัติโครงงานจะทำแบบสอบถามพฤติกรรมของนักเรียนแต่ละสัปดาห์ 2. โครงงานเสร็จสิ้น แบบพฤติกรรมของนักเรียน 3. ปรับปรุงและพัฒนา จัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม
การบูรณาการกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ 1. ความพอประมาณ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียน 2. ความมีเหตุผล นักเรียนสามารถดำเนินชีวิตตามหลักคุณธรรม 12 ประการ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดี นักเรียนมีสติในการดำเนินชีวิตประจำวัน 4. เงื่อนไขความรู้ คุณธรรมจริยธรรม 12 ประการ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
การจัดทำโครงงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม 2. เสริมสร้างระเบียบวินัยในตนเอง 3. ปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักความเสียสละ ต่อส่วนรวม โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม โดยการดำเนินงานได้จัดกิจกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ คือ กิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเรียน กิจกรรมเข้าวัดทำบุญเพื่อพุทธศาสนิกชนที่ดี กิจกรรมจิตสาธารณะโดยการเก็บขยะภายในโรงเรียน และกิจกรรมดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องเรียน
สรุปผลการศึกษาจากการดำเนินกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเรียน กิจกรรมเข้าวัดทำบุญในการเป็นชาวพุทธ กิจกรรมจิตสาธารณะโดยการเก็บขยะภายในโรงเรียน และกิจกรรมดูแลรักษาความสะอาดภายในห้องเรียน ผลปรากฏว่ากิจกรรมต่างๆ เหล่านี้สามารถส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความมีระเบียบวินัย ความจิตอาสา การปฏิบัติตนตามวัฒนธรรมของชาวพุทธได้เป็นอย่างดี ทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/8มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีสติในการแก้ปัญหา มีระเบียบวินัยในตนเอง สามารถนำหลักปรัชญาไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้
พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/8ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ